สวัสดีครับ มาอยู่กันในช่อง BPS_Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค Manchester United นะครับ งบมี 380 นะครับ วันนี้ผมมาเปิดแค่แพ็คเดียวนะครับ ก็คือแพ็คแมนยูนะครับ เนี่ยก็มีคาวานี่ แม็กควาย วานบิสกา อเล็กเทเลอร์ มาติด เฟิร์ด แล้วก็ดีล็อก แล้วก็แดเนียลเจมนะครับ วันนี้ผมมาตามล่าแดเนียลเจมนะครับ แล้วก็อเล็กเทเลอร์ ครั้งแรกครับ จะไปลงที่ใครครับลุ้นครับ ครั้งแรกครับ ใครครับ ใครครับ เท้าซ้ายครับ เบอร์ 27 ใครครับ น่าจะมาแล้วครับอเล็กเทเลอร์ มาครั้งที่2กันนะครับ ผมขอแดเนียลเจมส์ครับ แป๊บ ผมขอแค่แดเนียลเจมส์นะครับ ลุ้นครับ ผมขอตัวสุดท้ายครับ แดเนียลเจมส์ครับ ตัวนี้ผมต้องการมากครับ มาเท้าขวาสตาร์ทแบบนี้ เบอร์ 5 แม็กควายครับ โอ้เหลือ100สุดท้ายครับ เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้เจมส์หรือเปล่านี่ครับ ที่ผมจะได้เพราะว่า สปีดเต็มเลยครับ 99 ออกตัวก็ 99 ครับ เพราะว่าวิ่งเร็วยังก็จรวดมั้งนะครับ แป๊บ รอบสุดท้าย ขอแช่ไว้สัก3วิครับ มาครับ ขอแค่เจมนะครับ มาครับ มาครับ จะได้เจมหรือเปล่าครับ ใครครับเนี่ย เบอร์ 17 โอ้ เฟิร์ด โอเค ไม่ได้เจมครับ ก็ คุ้มอยู่ครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.